สวัสดีครับผมเป้ เอ็ม แอล ซี นะครับจากช่อง LIKE Channel นะครับวันนี้ผม จะมาเปลี่ยนหลอดไฟนะครับ หน้าปัดแอร์ของ Civic eg นะครับสามประตูนะครับ ตัวนี้ก็คือ หน้าปัด ตอนกลางคืนมันมืดนะครับ ก็คือไฟหลอดไฟมันขาดนะครับ สำหรับขั้นตอนแรกก็คือต้องถอดตัวด้านล่างนะครับ โดยจะมีน็อตทั้งหมดสี่ตัวนะครับ นี่ด้านมีด้านนี้หนึ่งตัวนะครับ ด้านนี้หนึ่งตัวสองตัวนะครับ แล้วก็เป็น ข้างบนตรงนี้ นะครับอีกสองตัวเป็นสี่นะครับผม สำหรับได้สี่ตัวแล้วในตัวนี้ ถ้ายังไม่เคยแกะมาก่อนนะครับ มันจะมีน็อตทั้งหมด สามตัว อันนี้ผมถอดเพื่อให้เห็นนะครับ หนึ่งตัวก็คือตัวนี้นะครับ หนึ่งตัวคือตัวนี้ตัวที่หนึ่งนะครับ อีกสองตัวจะอยู่ ใต้ล่างตรงนี้นะครับ จะต้องไข จากด้านล่างเท่านั้นนะครับ ไขจากด้านล่างเท่านั้น ก็คือเราต้องถอดตัวนี้ออกนะครับ ก็อุปกรณ์ของเราก็จะมีสองอย่างนะครับ ก็จะมีตัวสั้น กับตัวยาวๆนะครับ เพื่อที่เราจะ ไขจากด้านล่างนะครับ เพราะว่าน็อตมันจะอยู่ตรงนี้เนาะ อยู่ใต้ตัวนี้นะครับ ถ้าเรายังไม่เคยแกะมันจะมีน็อต สองตัวอยู่ใต้ล่าง แต่สำหรับผมเคยแกะแล้ว แล้วผม ไม่ได้ใส่เข้าไปนะครับ ก็ทำให้ผมถอดน็อตแค่หนึ่งตัว ก็คือตัวนี้ นี่ครับน็อตตัวนี้ ที่ยึด นี่ครับ แล้วก็ถอดตัวนี้ออกมานะครับ อ่าเดี๋ยวผมทำการถอดน็อต ด้านล่างก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ถอดน็อตออกมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราก็ถอดออกมา แต่ว่าเราต้องถอดปลั๊กด้วยนะครับ แกะออกมา ดึงออกมาตรงๆครับแบบนี้เลยนี่ แล้วก็ต้องถอดปลั๊กนี่ครับ ตัวจุดบุหรี่นะครับ อยู่ตรงนี้ ครับนี่เราก็ถอดปลั๊กแล้วนะครับ ก็โยกออกได้เลย อ่าอันดับต่อไปก็คือเราต้องถอด ปลั๊กแอร์นะครับ นี่ตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นปลั๊กแอร์นะครับ ตัวควบคุมของ ตัวนี้นะครับ เพราะถ้าเราไม่ถอดเราก็จะดึงออกไม่ได้นะ สำหรับอันนี้ก็ มันจะอยู่ตรงนี้นะครับ เราก็ดึงออกมา ครับถอดปลั๊กแอร์แล้วก็ปลั๊ก thermo เอ้ยปลั๊ก ข้างหลังอีกหนึ่งตัวนี่ ตัวนี้ กับตัวนี้นะครับเดี๋ยวผมถอดปลั๊กก่อนนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็ถอดปลั๊กเรียบร้อยนะครับ นี่ปลั๊กสองตัวเนาะ ปลั๊กตัวนี้ หนึ่งนะครับ แล้วก็ปลั๊กด้านบน อีกหนึ่งนะครับ แล้วก็ทำการถอดน็อต นี่ครับน็อตนี้ ต้องเสียบจากตรงนี้เท่านั้นนะครับ จากด้านล่างนะ อันนี้ผมถอดตัวนี้เพื่อให้เห็นนี่ครับ นี่ครับ น็อตจะอยู่ตรงนี้นี่ นะครับ แล้วก็ตัวที่สองก็คือ จะต้องนี่มาแบบนี้ครับ แล้วน็อตจะอยู่ตรงนี้ อีกหนึ่งตัว แล้วก็ด้านฝั่งนี้ครับ ฝั่งนี้ ขึ้นมาแบบนี้ครับน็อตจะอยู่ตรงนี้อีกหนึ่งตัวเป็นสามตัวนะครับอ่าเดี๋ยวผมทำการไขก่อนนะครับ ต้องไขจากด้านล่างนะ โอเคครับ อ่าตอนนี้ผมไขน็อตออกทั้งหมดสามตัวนะครับแล้วก็ ดึงออกมาแบบนี้ได้เลย นะครับแต่ก็คอยดูสายไฟนะครับว่าเอาเอาหมุด หมุดออกหมดหรือยังนะครับไม่งั้นสายไฟมันจะติดนะครับ แล้วก็ดึงออกมาแบบนี้ นี่นะครับเวลาใส่กลับก็ใส่ให้ถูกนะครับเพราะว่า สายไฟมันจะต้อง มันจะต้องเข้าไปในช่องนี้นะครับ สายไฟจะต้องเข้าไปช่องนี้แล้วก็ ผ่านด้านหลังนะครับ แล้วก็ลงมาด้านล่างนะครับไม่งั้นมันจะใส่ไม่ได้มันจะติดตัวนี้นะครับ จะติดตัวนี้นี่ครับตัวนี้คือตัวเอาไว้ใส่น็อต นี่ครับตัวใส่น็อต ครับ นี่ตัวที่บอกว่า อ่านี่ทั้งหมดหน้าตาเป็นแบบนี้ใช่ไหมครับนี่น็อตจะอยู่ด้านล่างตัวนี้ หนึ่งตัวกับตัวนี้อีกหนึ่งตัวนะครับ มันจะอยู่ด้านล่างตรงไขกันด้านล่างนะครับสำหรับ เอ่อผม บางคนถอดแล้วมันอาจจะน็อตจะหายหรือไม่มีนะครับแต่สำหรับบางคนก็ถ้าถอดไม่ออกคือต้องถอดน็อตสองตัวนี้ อันนี้ผมถอดออกมาแล้ว อันนี้ผมจะมาทำการเปลี่ยนหลอดไฟ หลอดไฟหน้าปัดนะครับมันเสีย โอเคครับเดี๋ยว ประมาณนี้นะนี่ สวิตช์แอร์ civic eg นะครับ สำหรับขั้นตอนต่อไปก็คือการถอด ตัวเลื่อนนะครับออกนะครับ ก็ค่อยๆจับนะครับหรือว่าบางทีแน่นก็อาจจะใช้ ไขควงช่วยงัดจากด้านล่างระวังมันจะแตกครับ งัดออกมานะครับอันนี้ผมงัดทำงัดให้ดูนะครับแล้วมันก็จะ ออกมาแบบนี้นี่ครับ เอาออกสองตัวเลยนะครับ ครับสำหรับตอนนี้ผมก็เอา ตัวปรับนะครับ ออกแล้วนะครับก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเราก็จะไขน็อตนะครับมันจะมีน็อตอยู่ หนึ่งตัวนะครับคือน็อตตัวนี้ตัวเล็ก ตัวเล็กสุดเลยเนี่ยตัวนี้นะครับ เอาน็อตออกนะครับแล้วก็ ง้างตัวกิ๊บล็อกนะครับจะมีกิ๊บล็อก ซ้ายขวานะครับ ซ้ายขวาสองฝั่งนะแล้วด้านด้านบนอีก ด้านบนอีกสองฝั่ง ครับด้านล่างไม่มีนะครับด้านล่างมีน็อตตัวเดียว ด้านล่างมีน็อตหนึ่งตัวซ้ายหนึ่งตัว แล้วก็กิ๊บล็อก ซ้ายขวาแล้วก็ด้านบนนะครับเดี๋ยวเราเอาน็อต ตัวเล็กออกก่อนนะครับ อันนี้ผม ทำการถอดน็อตตัวล่างนะครับตัวเล็กออกนะครับแล้วก็ ทำการเอ่อ ปลดกิ๊บล็อกนะครับซ้ายขวาสองตัวนะครับแล้วก็ด้านบนอีกสองตัวอันนี้เราก็ดึง หน้าปัดออกมาแบบนี้ ติดอยู่ฝั่งหนึ่ง ค่อยๆแกะออกมานะครับไม่งั้นเดี๋ยวจะหัก อ่า นี่เราก็ดึงออกมานะครับ อันนี้หลุดก็ไม่เป็นไรนะครับ นี่แบบนี้เลย อันนี้เราก็สามารถทำความสะอาดได้นะครับ นี่แบบนี้เลย ถ้าของใครเป็นแบบเดิม เดิมๆคู่ตัวไม่เคยเปลี่ยนก็จะเป็นหลอดไฟแบบนี้นะครับ แล้วก็จะมีลูกยางนะครับ ลูกยางสีฟ้าๆนะครับ ไม่ให้ไฟมันสว่างเกินไปนะครับ เนี่ยสองตัวนี้คือเสีย ก็วิธีการเปลี่ยนก็ดึงออกมาได้เลยครับ นี่ดึงออกมา แบบนี้ นี่แล้วก็แบบนี้ครับ สำหรับใครที่ใช้ไฟ แอล อี ดี นะครับ ต้อง ต้องระวังนะครับ เพราะว่ามันจะมีขั้วบวกขั้วลบนะครับ แต่สำหรับถ้าใครใช้หลอดไฟแบบเดิมนะ เป็นหลอดไส้แบบเดิมก็เสียบได้เลยนะครับ มันไม่มีขั้วนะครับ มันเสียบฝั่งไหนมันก็ติดนะครับ แต่ถ้าเป็น แอล อี ดี ต้อง ต้องลองดูนะครับ มันอาจบางตัวอาจจะมีขั้ว บางอันตัวอาจจะไม่มีขั้วนะครับ ต้องทดสอบนะครับ นี่ผมก็เปลี่ยนเป็นหลอดไส้เหมือนเดิมนะครับ ผม ผมชอบสีส้มนะครับ ให้มันเหมือนกันกับหน้าปัดนะครับ นี่ผมก็ถอดออกมาแล้วนะครับ พวกนี้เราก็สามารถล้างทำความสะอาดได้นะครับ เช็ดคราบฝุ่นนะครับ เพราะกลางคืนบางทีมันไม่สว่าง เพราะว่าฝุ่นมันไปเกาะนะครับ นี่ครับ เพราะว่ามันใช้ไฟจากตัวนี้ตัวเดียวกันนะครับ ใช้ไฟจากตัวนี้ สะท้อนนะครับ สะท้อนไปในแก้วตัวนี้นะครับ นี่สะท้อนไปในแก้ว แล้วก็ออกมาที่ตัวปรับเรานะครับ นี่ เนี่ยแก้วตัวเนี้ย เนี่ย สะท้อนจาก มันสะท้อนจากไฟตัวบนเนี่ยครับ มาที่ตัวปรับ ไฟตัวปรับไม่มีนะครับ มันใช้ไฟตัวเดียวกันในการสะท้อนนะครับ ใช้แผ่นแก้วเนี่ย แผ่นแก้วด้านบนเนี่ยครับ รับแสงจากช่องตัวนี้นะครับ สะท้อนมาจากตัว สะท้อนมาใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็ออกมาตัวนี้ ถ้าไม่ค่อยสว่างก็ให้ล้างทำความสะอาดแก้วตัวนี้ให้ ให้ไม่ให้มีฝุ่นเกาะครับ มันก็จะสว่างกว่าเดิมนะครับ แต่ใครใช้ แอล อี ดี อยากได้สีไหนก็ลองเปลี่ยนดูครับ น่าจะเป็นหลอด ที ห้า หรือยังไงผมไม่แน่ใจนะ ผมสั่งมาหลายอันผมจำไม่ได้แล้วว่าเป็นหลอดอะไรครับ ตรงนี้ก็ทำความสะอาดได้ครับ โอเคครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดแล้วก็เปลี่ยนหลอดไฟใหม่กลับเข้าไปนะครับ นี่ก็คือหลอดไฟเก่านะครับ ขาดหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวทำการเปลี่ยนหลอดไฟใหม่ครับ ผมก็ อ่าสำหรับอันนี้ผมก็จะถอดไปทำความสะอาดนะครับ นี่แก้วตัวนี้นะ เป็นทำหน้าที่สะท้อนแสงนะครับ จากหลอดไฟนะครับ ให้สว่างนะครับ เพราะตัวนี้มันสกปรก ไฟก็จะตรงมือปรับก็อาจจะไม่ค่อยสว่างครับ เดี๋ยวผมทำความสะอาดก่อนนะครับ อันนี้ผมก็เปลี่ยนหลอดไฟหลอดใหม่นะครับ เข้าไปแล้วนะครับ แล้วก็ทำความสะอาด ตัวปรับนะครับ ให้แสงมัน ผ่านได้เยอะนะครับ อันนี้ผมก็ ก่อนจะประกอบนะครับ ก็ให้ทดสอบก่อนนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวถ้า เราใส่ไปแล้วมันไม่ติด มันก็ต้องมารื้อใหม่ครับ อันนี้ก็เสียบปลั๊กนะครับ แล้วก็ลองเปิดไฟหรี่ดูครับ อ่านี่เรียบร้อยครับ ติดแล้วนะครับ อันนี้ก็คือใช้ได้ นะครับ เราก็ โอเคครับ ประกอบได้เลย นี่ผมก็ประกอบแล้วนะครับ แล้วก็ใส่น็อต หมดแล้วนะครับ แล้วก็ที่เหลือก็ใส่ตัวนี้ กลับเข้าไปเหมือนเดิมตัวปรับนะครับ เรียบร้อยครับ หนึ่งตัว แล้วก็สองตัวนะ ตัวขีดขีดอยู่ด้านบนนะ เดี๋ยวเราทดสอบอีกรอบก็ได้ครับ ดูว่าไฟมันสว่าง เดี๋ยวผมลองทดสอบดูนะครับว่าติดไหมไฟ โอเคครับ มีมีไฟสีส้มๆออกมานะ โอเคครับ ติดเรียบร้อยครับ ครับ ถ้าชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดติดตามนะครับ กด Subscribe ให้กับ LIKE Channel นะครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ